สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปณิชานะคะ คลิปนี้คลิป แก้เคราะห์กรรม เพื่อนๆพี่ๆชาววันศุกร์นะคะเนาะมาถึงคิวคนวันศุกร์แล้วนะคะ เคราะห์ที่จะนำความโชคร้ายมาสู่คนวันศุกร์เนาะต้องบอกว่าด้วยอุปนิสัยส่วนหนึ่งเนี่ยคือ อาจจะเป็นคนชอบเอาแต่ใจตน นะแล้วก็คนวันศุกร์เนี่ย มีส่วนที่นะส่วนหนึ่งเนี่ยคือเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเพื่อนๆนะทีนี้พอความที่เขามีเสน่ห์หรือความพร้าวที่มีต่อเพศตรงข้ามเนี่ย ถ้าหากเป็นคนเจ้าชู้ แล้วก็มักมากในกามอารมณ์ร่วมด้วยนะคะมักมีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆนะเขาบอกว่านะคนวันศุกร์เนี่ย ด้วยผลกรรมเนี่ยเนาะที่ส่งผลในเรื่องของความรักเนี่ยให้เข้าใจอย่างหนึ่งว่า ในอดีตชาติเนี่ยคุณเคยเป็นคนเจ้าชู้ และก็นะเอ่อ คือมีความไม่พอใจในสามีภรรยาตนแต่เพียงผู้เดียวทีนี้เหตุการณ์แบบนี้เมื่อเกิดขึ้นนะ ชีวิตของคุณเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับ ความ เขาเรียกว่าความรัก ความใคร่อยู่เนืองๆนะและอีกอย่างคนวันศุกร์จำให้ดี คุณอย่าเชื่อคนง่ายคนง่ายในที่นี้ก็คือว่าถ้าคนที่มาเป็นมิตรนั่นคือเอ่อ เป็นสิ่งที่ดีแต่เชื่อคนง่ายสำหรับคนที่ เอ่อเข้ามาเป็นศัตรูหรือเขาเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกอันนี้อันตรายนะคะเพื่อนๆเนาะ และผลกรรมที่ติดตัวมาเนาะอาจจะทำให้คุณนะชาววันศุกร์นะคะ พลัดพรากจากพ่อแม่ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก นะ นี่คือ กรรมของชาววันศุกร์คือคุณอาจจะต้องไปอยู่กับญาติพี่น้องหรือมีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะ แล้วก็ชีวิตเนี่ยอาจจะได้รับความลำบากอยู่เนืองๆแล้วก็มีมิตรที่ดีน้อยนะคะ อืม มีอันนี้ต้องบอกว่ามีมิตรมีแต่ว่ามิตรที่ดีจริงๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะและอาจจะประสบอุบัติเหตุหรือ มีเหตุ ให้เราเกิดความทุกข์หนักๆสองครั้ง พอพ้นจากนั้นไปจึงจะดีนะคะอันนี้คือผลผลที่เกิดจากผลกรรมนะคะส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็ด้วยวิธีแก้เคราะห์กรรมชาววันศุกร์นะคะชาววันศุกร์นะ ต้องคอยระวังนิสัยที่มักมากในกามอารมณ์ของตนนะคะส่วนหนึ่งเพราะว่าชาววันศุกร์เนี่ยต้องบอกว่า ตามหลักพรหมชาติหรือตามหลักโหราศาสตร์เนี่ย จากการที่มีหมอศึกษามาเนี่ย ทุกๆสิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยระบบพลังงาน ทีนี้ระบบพลังงานเนี่ย ต้องบอกว่าโลกใบนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ต้องยอมรับใน ความสามารถหรือความเก่งของมนุษย์อีกที่ที่สามารถคำนวณสถิติหรือวิเคราะห์ จนได้รู้ว่าพลังงานของ วันใดเดือนใดปีใดเนี่ยนะ มันจะต้องส่งผลให้ชีวิตของเราเป็นเช่นไร และมันก็เป็นเช่นนั้นแหละจริงๆเพื่อนๆมันเหมือนสถิติ อันนี้แม่หมอดูในระบบพลังงานนะคะไม่ได้เป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ หรือไม่ได้มีประสาทเขาเรียกว่าอะไรเส้นสัมผัสแต่อย่างใด แต่ใช้วิธี ที่เราเนี่ยศึกษาไม่ว่าจะเป็นตำรับตำราเล่มใด ล้วนแล้วแต่นะคะความหมายมีความคล้ายคลึงกันและผลนั้นตรงกันทุกเส้นสายไปอันนี้คือบ่งบอกได้ว่าจริงๆแล้วศาสตร์การดูดวงเนี่ยมนุษย์เราศึกษามาเรียบร้อยแล้วนับร้อยนับพันปีแล้วก็ตีพิมพ์หนังสือขึ้นมาเมื่อเราสนใจเมื่อเราอ่านและความจำเรามันเป็นความจำที่เก็บข้อมูลได้เยอะความจำที่ดีมันก็ส่งผลให้เราสามารถเป็นคนที่มีความเก่งและสามารถดูดวงได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆเนาะดังนั้นเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นไม่ต้องกลัวว่าจะดูไม่ได้ไม่มีเซนส์ไม่มีอะไรที่มันเก่งนะคะความพยายามการศึกษาหาความรู้ใช้ได้หมดนะคะเพื่อนๆเนาะ ต้องบอกว่าทีนี้คนวันศุกร์เนี่ย วิธีแก้เคราะห์กรรมนะคะเนาะตามหลักพุทธศาสนาหรือตามหลักพรหมชาติเล่มนี้นะคะต้องคอยระวังนิสัยที่มักมากในกามอารมณ์แล้วแล้วก็อย่าคิด เกินขอบเขต ต้องใช้สติยับยั้งชั่งใจให้ดีนะคะ มันเจริญ กรรมฐาน คือการพิจารณาดูซากศพนะเป็นต้น คือให้นึกถึง การที่คนเราจะเสียชีวิตการที่คนเราเนี่ย อออยู่ในความทุกข์ทรมานนะ มันเป็นแบบไหนเมื่อเราเข้าใจจะช่วยบรรเทาความกำหนัดในกาม หรือหลีกเลี่ยงสิ่งยั่วยุทางกามอารมณ์นะคะดังนั้นถ้า เพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ถ้าคุณ เคยผ่านในเรื่องของการบวชหรืออยู่ในธรรมะคุณก็จะสามารถ เอาสิ่งเหล่านั้นแหละมาควบคุมในเรื่องกามอารมณ์ของคุณได้เพราะหนึ่งคุณเป็นคนมีเสน่ห์มักจะมีคนมาตกหลุมรักคุณมักจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณและมักจะดึงดูดนะคะถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็จะดึงดูดชายเข้ามาหาถ้าเป็นชายคุณก็จะดึงดูดผู้หญิงเข้ามาหาในพลังงานที่อาจจะติดต่อกันเกี่ยวกับพลังงานบวกๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้ เอ่อเมื่อ เคราะห์กรรมเนี่ยนะ มันได้เบาบางลงนะคะ คุณก็ให้บูชาพระพุทธรูปปางรำพึงนะคะเพื่อนๆนะปางรำพึงนะคะ ซึ่งเป็นปางที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรึกตรองธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้เห็นว่าธรรมนั้นลึกซึ้ง ยากที่สัตว์อื่นๆจะรู้ตาม แต่ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตาต่อสรรพสัตว์จึงตัดสินพระทัยเสด็จออกแสดงธรรมโปรดสรรพสัตว์นะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับ ท่านที่เกิดวันศุกร์บูชาพระปางนี้ก็เพื่อจะให้เป็นเครื่องเตือนสติว่าก่อนจะพูดหรือทำสิ่งใดก็ตามควรตรึกตรองพินิจให้จงดี ถึงผลที่ดีหรือผลที่ร้ายที่จะตามมานะคะเพื่อนเนาะและไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามให้ยึดหลักเมตตาเป็นหลักคือเมตตาต่อตนเองก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ คำว่าเมตตาต่อตนเองเนี่ยก็คือ คือให้เราทำดีนะทำสิ่งดีๆหาสิ่งดีใส่ให้แก่ตนนะคะสิ่งใดที่ไม่ดีเราก็พยายามลดละ และก็คุณควรจะเมตตาต่อผู้อื่นด้วยการทำดีต่อเขานะทำดีต่อเขาด้วยความจริงใจนะคะเพื่อนๆเนาะซึ่งจะเป็นจุดเสริมชีวิตให้มีความสุขสงบร่มเย็นต่อไปคือถ้าคุณมีครอบครัวมีคนรัก คุณก็ควรที่จะทำดีหรือซื่อสัตย์ต่อคนที่เรารักนี่คือการทำดีหรือถ้าคุณทำดีถ้ามีบิดามารดาก็ เป็นคนที่ ควรจะตอบแทนบุญคุณท่านนะคะเพื่อนๆเนาะทีนี้คาถาบูชาพระประจำวันเกิดสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ นะนะคาถาบาลีทุกคำคือภาษาศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆเนาะ วาโทโนอะมะมะวา วาโทโนอะมะมะวานะคะเดี๋ยวแม่หมอจะขึ้นไว้ท้ายคลิปนะคะเรียกว่าคาถานารายณ์พลิกแผ่นดินนะคะสรรพคุณคือสามารถแก้คุณไสยป้องกันภูตผีปีศาจได้ดีนะคะวันนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะสำหรับเพื่อนๆชาววันศุกร์เนาะขอให้คุณเนี่ยนะแก้ไขปัญหาที่ตัวตนของคุณก่อนนะคะกรรมกำหนดเป็นเส้นพลังงานเนาะดังนั้นเราสามารถใช้พลังงานบุญโดยใช้คาถาบาลีที่ศักดิ์สิทธิ์หรือการสวดมนต์ภาวนาหรือการทำความดีทุกอย่างรวมเป็นพลังงานบุญทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆเนาะช่วยแก้ไขบรรเทากรรมของผู้ที่เกิดวันศุกร์ได้นะคะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ เป็นวันอาทิตย์นะคะเป็นวันสุดท้ายนะคะในการแก้กรรมตามระบบพรหมชาติฉบับนี้นะคะวันนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ